กองทัพบกเพื่อประชาชน โดยมณฑลทหารบกที่ 24 และกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดอุดรธานี
เลยนะครับจะมีพี่น้องจากจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นมาศึกษาดูงานของเรา 5 รุ่นนะครับรุ่นละ200 คน ซึ่งวันนี้นะครับเป็นรุ่นที่5และทราบว่าในเดือนต่อมาอีกจะมาอีก 5 รุ่นนะครับรุ่นละ200 คน ซึ่งเราเองก็ภูมิใจนะครับที่ทางจังหวัดขอนแก่นได้ให้ความสำคัญนะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหลักการอยู่อย่างพอเพียง โดยมาศึกษาดูงานที่เรานะครับ ซึ่งเรามีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่จะถ่ายทอดให้พี่น้องรวมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่พี่น้องทั้งหลายได้มาจากประสบการณ์จริงนะครับเพื่อที่มาประยุกต์ใช้เกิดประโยชน์โดยตรงครับ
เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2559 พลตรีอำนวยจุลนยาง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 24 และผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดอุดรธานี นำกำลังพล นายทหาร นายสิบ พนักงานราชการ พร้อมด้วยพี่น้องชาวขอนแก่น ในโครงการอบรมส่งเสริมและการพัฒนาอาชีพของชุมชน ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ของอบจ.ขอนแก่นจำนวน 200 คน ในโอกาสเดินทางมาศึกษาดูงาน ร่วมการปักดำนา ด้วยพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ในแปลงนาสาธิต 2 ไร่ได้มากกว่า 200,000 ตามวิถีชาวนา พร้อมได้แนะนำสถานีเรียนรู้ต่างๆ ในศูนย์การเรียนรู้อีกด้วย บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนาน ณ ศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดอุดรธานี ในค่ายประจักษ์ศิลปาคม
สำหรับศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งตั้งอยู่ในค่ายประจักษ์ศิลปาคมโดยมอบให้มณฑลทหารบก 24 เนี่ยเป็นผู้ดูแลและบริหารนะครับ มีความประสงค์มีเป้าหมายสำหรับการ ฝึกเรียนรู้นะครับ สำหรับกำลังพล ครอบครัวทหารกองประจำการนะครับพี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษานะครับที่สามารถเข้ามาเรียนรู้นะครับจากในห้องเรียนห้องอบรมจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิรวมทั้งได้ศึกษาดูงานนะครับในพื้นที่จริงนะซึ่งมีทุกสถานีที่ผู้เข้ารับการอบรมจะได้เรียนรู้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามุ่งหวังว่าเมื่อได้รับความรู้ทางทฤษฎีแล้วนะครับได้ไปดูการทดลองในพื้นที่จริง ซึ่งมีอยู่ประมาณ2ไร่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่เราจัดตั้งสาธิตโดยเฉพาะเรียกว่า2ไร่2แสนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะให้ผู้ที่เข้ารับการรวมและเรียนรู้ได้ทราบว่าพื้นที่ทุกตารางนิ้วทุกตารางเมตรเกิดประโยชน์ต่อเกษตรกรโดยแท้จริงถ้าหากรู้จักใช้ภูมิปัญญานะครับรู้จักใช้ความเพียรนะทักษะ นะครับในการที่จะ สามารถใช้ ทำการเกษตรนะฮะในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นดินเค็มดินเปรี้ยวหรือใช้ตามหลักปรัชญาของ ในหลวงที่ทรงพระราชทานเอาไว้เพราะฉะนั้นผมมุ่งหวังว่าศูนย์แห่งนี้นะครับหลังจากได้เรียนรู้แล้วเนี่ยผู้ที่เข้ารับการอบรมจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่จริงที่ตัวเองมีอยู่จะมากบ้างน้อยบ้างอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมณฑลบก 24 ได้พยายามบูรณาการกับทุกภาคส่วนให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนในจังหวัดอุดรธานีนะครับรวมทั้งพี่น้องจากต่างจังหวัดที่เข้ามาศึกษาดูงานครับได้ตลอดเวลาครับ
มาเด้ออาย มาเด้อ อยากเป็นเจ้าของนานนมาเด้ออาย มาเด้อ คำอายก็มาว่าน้องมีนานนทางกลางสวนเป็นหวนจริงสมควรเด้อเขาสา เกิดมาเป็นหญิงทุกคนต้องมีนา เกิดมาเป็นหญิงทุกคนต้องมีนาสำคัญอยู่ว่านาของน้องมันนนใหญ่ อายอยากมาไทยก็คงบ่ยากบ่ซาแต่ต้องมีเงิน มาค้ำประกันเอาไว้ ราคามันแพงแรงหรือฝนไทยก็ได้ ราคามันแพงแรงหรือฝนไทยก็ได้ ไอต้องการไทยก็ไทยได้ทุกเวลา สนใจไออยากไทยนานอน กับน้องสองคนก็บ่มีปัญหา น้องก็สำนานปัญหาใหญ่คือเงินตรา น้องก็สำนานปัญหาใหญ่คือเงินตราน้องเป็นเจ้าของนาจะแก่มัดกาให้อายดำฝนตกลงมาเมื่อเวลาอายไทย บ่ต้องคิดเกรงใจอายจงไทยให้มันจำ จะไทยแห้งแห้งไทยทางแข็งหรือทางความ จะไทยแห้งแห้งไทยทางแข็งหรือทางความจะสวยอายดำเป็นขาประจำจนแล้วนา สนใจอายอยากไทยนานอน กับน้องสองคนก็บ่มีปัญหา น้องก็สำนานปัญหาใหญ่คือเงินตรา น้องก็สำนานปัญหาใหญ่คือ เงินตา น้องเป็นเจ้าของนาจะแก่มัดกาให้อ้ายดำ ฝนตกลงมาเมื่อเวลาอ้ายไทย บ่ต้องคิดแกงใจอ้ายจงไทยให้มันจำ จะไทยแห้งแห้งไทยทางแข็งหรือทางความ จะไทยแห้งแห้งไทยทางแข็งหรือทางความ จะสวยอ้ายดำเป็นขาประจำจนแล้วนา มาเด้ออาย มาเด้อ อยากเป็นเจ้าของนาโนนมาเด้ออาย มาเด้อ